สวัสดีครับ สินค้าตัวนี้เป็นกระทะชาบูสองช่อง ทำจากสแตนเลส สินค้าตัวนี้คือ เป็นแบบไม่มีฝานะครับ พอกะขนาดได้ไหมครับ ลองเปรียบเทียบจากไฟแช็กก็ได้ครับ จะได้กะ กะ กะขนาดได้ง่าย ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบเก้า เซนครับ แบบมีฝาเป็นแบบกระจกก็มีนะครับ เข้าไปดูในร้านก็ได้ครับ